วันนี้ จะมาสำรวจว่า ดอกสะเดา มันออกเยอะหรือยังนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะตัดเอาไปขาย แล้วก็ไปส่งแม่ค้านะครับ ผมที่รับประจำอยู่ในการ ซื้อดอกสะเดานะครับ เรามาสำรวจกันเลยนะครับ ผม อย่างต้นนี้นะครับ ผม นี่ครับ ยอดกำลังออกดอกงามทีเดียวนะครับ ทุกยอดทุกกิ่งเนี่ยก็กำลังออกดอกเยอะเลยนะครับ ผมอย่างกิ่งนี้นะครับ ผมมีอยู่ถึง3ยอด นะครับ ผมด้านล่างนี่2ด้านบนนี้อีก1นะครับ ต้นนี้กำลังออกดีเลยนะครับ ผม นี่ครับ กิ่งที่ยังไม่ออกนะครับ ผมมันก็กำลังจะแทงหน่อดอกออกมานะครับ ผมนะครับ สังเกตนะครับ ผมมันจะเป็นตุ่มๆอยู่ นะฮะเป็นตุ่มๆกำลังจะแทงยอดออกมานะครับ ผม นะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมแทงใบอ่อนออกมาก่อนนะครับ ผม นี่ครับอันไหนที่ออกแล้วเนี่ยอย่างนี้ยังตัดไม่ได้ครับผมยอดยังเล็กไปอยู่นะครับ ผมเนี่ยยอดเนี่ย ดอกมันยังเล็กอยู่นะครับ ผมให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ผมความยาวก็ประมาณนี้นะครับ ผมประมาณนี้ตัดได้แล้วนะครับ ผม ตัดเอาไปขายได้นะครับ ผมอย่างนี้ก็ตัดได้นะ ยอดใหญ่ยอดยาวอย่างนี้นะครับ เป็นพวงๆแบบนี้ นะครับ ต้นนี้ออกดีนะครับ ผมออกเสมอดีนะครับ ผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัดช่วงเช้านะครับ ผม เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะได้เกินหลักพันนะครับ ผมดูจากยอดที่ออกแล้วเนี่ย เพราะว่าจำนวน ดอกเยอะนะครับ ผม เรามาดูกันที่ต้นนี้บ้างนะครับ ผมต้นเนี้ย ผมตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมนี่ครับ ตัดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะให้ดูชัดๆหน่อย นี่ครับผม นี่นะครับ มีรอยตัดอยู่นะครับ ผมตัดไปแล้วครั้งหนึ่งพอเราตัดไปแล้วนะครับ ผม มันก็ มีดอกออกมาใหม่นะครับ ผมออกเยอะเลยนะครับ ผมสำหรับกิ่งนี้นะครับ ผมเนี่ยมันจะออกตรงตาใบนะครับ ผมโคนกิ่งใบเนี่ยฮะโคนกิ่งใบตรงนี้นะครับ ผม เนี่ยมันจะออกมาแทงดอกออกมานะครับ ผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวพอมันยาวได้เนี่ยเราตัดประมาณนี้นะครับ ผมเราตัดประมาณนี้นะครับ ผม ต่อไปเนี่ยมันก็จะออกอีกนะครับ ผม สำหรับสะเดาทวายนี่คือข้อดีของมัน พอเราตัดประมาณนี้นะครับ ผมเดี๋ยวพอยอดมันได้ขนาดดอกมันได้ขนาดเราก็ตัดตรงนี้ อีตรงนี้นะครับ ผมโคนใบเนี่ยตรงเนี้ยโคนกิ่งใบเนี่ย โคนกิ่งใบตามนี้นะครับ ผมเนี่ยโคนกิ่งใบเนี่ยมันก็จะออกยอดทั้งหมด มันจะออกจนสุดกิ่งเลยนะครับ ผมออกจนสุดกิ่งเลยอย่างนี้เลยนะครับ ผมสำหรับกิ่งที่เราตัดไปแล้วนะครับ ผม เนี่ย ถ้ากิ่งที่นอนแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับ กิ่งนี้ เป็นแนวขนาน นะครับผมเป็นแนวขนานกับพื้นดินนะครับผมเนี่ย ปลายยอดมันเนี่ยก็จะออกนะครับผม แล้วตรงโคนมันเนี่ยก็จะมีออกอีกนี่ก็ออกอีกนะครับผมนะครับผมถ้าเป็นกิ่งขนานกับพื้นเนี่ยมันจะออกเยอะนะครับผมต่อไปมันก็จะออกเยอะถ้าเราตัดยอดนี้ออกไปแล้วนะครับผมตัดตรงจนใบยอดนี้ตัดใบออกไปแล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยดอกที่มันจะออกนะครับสำหรับกิ่งขนานเนี่ยมันก็จะออกตามนี้นะครับผมตามนี้เต็มไปหมดเลยนะครับผมสำหรับกิ่งที่ขนาน นี่ครับ กำลังจะ มีดอกทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับนี่คือข้อดีสะเดาทวายนะครับผม ส่วนสะเดาธรรมชาติตอนนี้ยังไม่กระดิกแล้วนะครับผมเพราะว่าใบยังเขียวเต็มต้นอยู่นะครับผมลักษณะการออกดอกของ สะเดาธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าสะเดาธรรมชาติเป็นยังไง นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราดูสะเดาทวายก่อน เรามาดูกันที่ต้นนี้บ้างนะครับผมต้นนี้จะเป็นกิ่งตอนซะเยอะนะครับผมซึ่งผมตอนกิ่งเอาไว้เนี่ยเยอะนะครับผมพอเราตอนกิ่งไปแล้วเนี่ยเราคล้ายๆตัด การทางเดินอาหารของพืชนะครับผมพืชก็จะรีบออกดอกอย่างต้นเนี้ยนะครับผมออกดอกกันใหญ่เลยนะครับผมกิ่งเนี้ย นี่นะครับผมเป็นกิ่งตอนเนี้ยนะครับ แล้วเนี่ย ตาม กิ่งเนี่ยออกกันเพียบเลยนะครับผมไม่ต้องออกตรงยอดนะครับผมตรงกิ่งเนี่ยเขาก็ออกได้นะครับผมสำหรับสะเดาทวายนะครับผมเนี่ยตรงกิ่งเขาก็ออกนะครับ ในอย่างตรงนี้เป็นกิ่งนะครับผมเนี่ย เขาก็ออกตรงโคน ออกตรงกิ่งเลยนะครับ มาดูตรงนี้อีกนิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับผมเนี่ย ออกที่กิ่งเลยนะครับผมกิ่งใหญ่ๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปออกแบบปลายยอดนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงกิ่งเนี่ยเขาก็ออกได้สำหรับสะเดาทวายนะครับผมในอย่างนี้ออก กำลังออกที่ปลายยอดเห็นไหมครับ นะครับแต่บางกิ่งเนี่ยไม่ต้องนะครับผม เนี่ยบางกิ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงปลายยอดนะครับผมเนี่ยตามกิ่งนะครับผมกิ่งนี้มันค่อนข้างจะขนานกับพื้นนะครับผมมันเอ็นไปขนานกับพื้นนะครับผมเนี่ยเขาก็จะออก ก่อนเลยนะครับผม นะครับผมอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับกิ่งใหญ่ๆ นะครับอันนี้เป็นกิ่งใหญ่ๆเห็นไหมฮะเขาจะแทงออกมาแล้วครับผมตรงนี้จะพอออกยอดมาเนี่ยก็จะกลายเป็นดอกเลยลักษณะอย่างนี้ครับผมต่อไปก็จะมีดอกออกมาด้วยนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับผมแต่กิ่งใหม่แต่ต่อไปเนี่ยกิ่งแบบนี้เขาจะออกดอกเลยนะครับ นี้กันบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยออกดอกเยอะเลยนะครับผม มีทั้งแต่ดอกพวกนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับผมต้องเอาไว้อีกสัก2 วันให้ดอกมันยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งมันถึงจะตัดเอาไปขายได้นะครับผม นี่ครับผมอย่างกิ่งนี้นะครับผมรอยผมตัดดอกเอาไปแล้วนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับผมต่อไปเนี่ยเขาจะออกใหม่นะครับผมออกใหม่ตามโคนกิ่งนี้ นะครับ นี่กิ่งตอนเห็นไหมครับตอนไว้เยอะเลยนะครับก็เพื่อนๆที่จองเอาไว้แล้วนะครับผม ก็จะได้กิ่งพวกนี้ไปนะครับผมตอนนี้ชุดนี้ยังไม่ออกรากนะครับผมเพิ่งจะได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งยังไม่มีรากออกมานะครับผมต้องรอหน่อยหนึ่ง นะครับตรงต้นนี้ตอนทีหลังนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะขอยาวนะครับผมตะขอกรรไกร ที่ผมเอาไว้ตัดดอกสะเดาสำหรับกิ่งที่มันสูงๆนะครับผมนี่เป็นลักษณะ เป็นไม้ไผ่นะครับผม ยาวประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงปลายลักษณะมันเป็นยังไงนะครับผมเราเอาไว้ตัด นะครับผมที่มันสูงๆแล้วเราตัดไม่ถึงนะครับผมจะให้ดูตรงปลายมัน นี่ครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกรรไกรนะครับผมตรงนี้เป็นกรรไกรนะครับผมเนี่ยเป็นกรรไกร แล้วตรงนี้มันก็เป็นลอกเป็นเชือกออกมานะครับผมเวลาเราดึงนะครับผมสังเกตนะครับผมจะดึงเชือกนะครับผมเชือกเส้นนี้ผมจะดึงนะครับผมเชือกที่สั่นอยู่ นะครับผมดึงเชือกเนี่ยกรรไกรก็จะหนีบนะครับผม เดี๋ยววางให้เอาใหม่นะครับ พอผมดึงเชือกเนี่ย กรรไกรมันก็หนีบแล้วก็ตัดนะครับผม นะครับ เนี่ยกรรไกรมันก็จะตัดอย่างนี้นะครับผมกิ่งมันก็จะขาดง่ายครับผมมันก็เหมือนกรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับผม แล้วก็เราใช้เชือกดึงเอานะครับผม เราก็ต่อเชือกมายาวๆเลยแล้วก็เราก็ดึงเอานะครับผมแล้วมันก็จะมีรอกติดอยู่นะครับผมรอกตัวนี้มันก็จะช่วยผ่อนแรงเวลาเราดึงเชือกเนี่ยมันก็จะไม่หนักมากนะครับผมเนี่ยเราดึงนะครับผมมันก็จะตัดนะครับผม ตัดกิ่งขาดนิดเดียวนะครับผมคล้ายๆกรรไกรตัดกิ่งไม้เลยนะครับผม นี่ครับ ลักษณะนะครับผม เวลาเรา จะตัดนะครับผมเราก็ดึงเชือกด้านล่างนี่นะครับผม ดึงเชือกด้านล่างมาถึงด้านล่างนะครับผม เราดึงเชือกนี่ครับผม แล้วเราก็ตัดนะครับผมซึ่งผมเอาไว้สำหรับตัดสะเดานะครับผม สำหรับกิ่งที่สูงๆนะครับผมอยู่ข้างบนอย่างนั้นนะครับผมเราตัดไม่ถึงใช่ไหมเราก็ใช้ กรรไกรสองเนี่ยครับผมแล้วก็ ไปสอยแล้วก็ตัดลงมานะครับ ก็เป็นวิธีการตัดนะครับผมโดยใช้เครื่องทุ่นแรงเป็นไม้ตะขอกรรไกรนะครับ อธิบายอีกนิดนะครับผมนี่เป็นกิ่งที่ ผมตัดไปแล้วนะครับผมนี่ครับผมตรงปลายเนี่ย ผมตัดไปแล้วนะครับผมนี่ครับการออกดอกสำหรับยอดที่สองนะครับผมหลังจากเราแต่งเราจักตัดไปแล้วครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยดอกเขาจะออกเยอะกว่ายอดครั้งแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นครั้งที่สองเนี่ย ดอกมันจะเต็มไปหมดนะครับผมดอกมันจะออกเยอะกว่าครั้งที่สองครั้งแรกนะครับผม แล้วเนี่ยตามโคนกิ่งเห็นไหมนะครับ เขาก็จะออก เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เวลาเราตัด ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งที่สองเนี่ยเขาจะออกดีกว่า นะครับผม อย่างกิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ย กิ่งนี้ก็รอยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยอันนี้เขาเป็นยอดที่สองนะครับผมยอดที่สองกำลังจะออกใหม่นะครับผมเขาก็จะออกไปจนสุดโคนกิ่งเหมือนกัน นะครับผมออกจนสุดโคนกิ่งเลย นะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับผมเป็นสะเดาธรรมชาตินะครับผมสะเดาธรรมชาติที่ ออกตามฤดูนะครับผมลักษณะของสะเดาธรรมชาติเนี่ย มันต้องใบร่วงหมดต้นก่อนนะครับผมตอนนี้ใบยังเขียวอยู่นะครับผมยังร่วงไม่หมดต้นเนี่ย ต้องรอให้ ใบร่วงจนหมดต้นก่อนเขาถึงจะออกซึ่งนู่นนะครับผมไปถึงเดือนมกราเดือนกุมภานู่นเขาถึงจะออกนะครับผมสำหรับสะเดาธรรมชาตินะครับผม นะครับนี่สะเดาที่ธรรมชาติที่ขึ้นเองตามทุ่งนาเนี่ยต้นใหญ่เห็นไหมครับต้นนี้ต้นเบ้อเร่อเลยนะครับผมยังไม่เคยออกดอกเลยนะครับผม เนี่ยผมดูแล้วต้นนี้อายุประมาณสัก5 ปีกว่าแล้ว ยังไม่เคยออกดอกเลยนะครับผมแล้วลักษณะการออกดอกของสะเดาธรรมชาตินะครับผมเขาจะออกแค่ครั้งเดียวนะครับผม อย่างเช่น ถ้าเขาออกดอกนะครับผมสมมุติเขาออกดอกนะครับผมเขาจะออกดอกตรงปลายยอดเนี่ยพอออกครั้งเดียวนะครับผมเขาก็จะหมดไปเลยเราตัดไปแล้วนะครับผมมันจะไม่ออกเพิ่มนะอย่างตรงนี้เราตัดไปแล้วนะครับผม เนี่ย สมมุติว่าเราตัดไปแล้ว นะครับ เนี่ยเราตัดไปแล้วถ้าเป็นสะเดาทวายเนี่ยมันก็จะออกใหม่แต่ถ้าสะเดาธรรมชาติเราตัดไปแล้วนะครับผมเขาไม่ออกใหม่นะครับผมเขาจะออกแค่ครั้งเดียวนี่คือ ความต่างระหว่างสะเดาทวายกับสะเดาธรรมชาตินะครับผมคือออกแค่ครั้งเดียวแล้วหมดเลยแล้วออกตอนหน้าแล้งตอนที่ใบร่วงหมดต้นตอนนี้ใบยังเต็มต้นอยู่เลยนะครับผมเขายังไม่ออก นะครับผมนู่นต้องเดือนมกราหรือกุมภาหรือบางทีก็อาจจะไปถึงเดือนมีนา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาเดินสำรวจดูว่า พรุ่งนี้ผมจะตัดดอกเนี่ยเอาไปขายเนี่ยมันจะได้ประมาณสักเท่าไหร่มันมีเยอะไหมนะครับผมก็มาสำรวจเดินดูเฉยๆนะครับผมก็ยังไม่มีความรู้ก็มีความรู้แทรกนิดๆหน่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือข้อดีของสะเดาทวายนะครับผม ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับผมว่าฤดูออกดอกเนี่ยมันแตกต่างจาก สะเดาธรรมชาติยังไงถ้าเพื่อนอยากจะรู้นะครับผมเพื่อนก็ไปดูไปสังเกตต้นสะเดาธรรมชาติที่อยู่ปลูกอยู่ตามทุ่งนาหรือตาม ที่มันขึ้นเองตามบ้านของเพื่อนๆนะครับผมว่าเขามีดอกและมีทีท่าจะออกดอกหรือเปล่า เขามีทีท่าว่าจะออกดอกบ้างหรือเปล่าแต่สำหรับสะเดาทวายนะครับผมเป็นพันธุ์โดยเฉพาะนะครับผมจะออกดอกนอกฤดูนะครับผมคือออกก่อนสะเดาธรรมชาติเนี่ย 2-3 เดือน นะครับผมต้นของผมเนี่ยก็ทยอยออกกันเต็มไปหมดนะครับผม พรุ่งนี้ผมว่าจะตัดก็คงจะได้ประมาณสัก เกิน 1,000 บาทนะครับผม นะครับผมดูดอกขนาดนี้แล้วเนี่ย จำนวนดอกแล้วเนี่ย น่าจะเกิน 1,000 บาท ก็โอเคครับผมดูกันเพลินๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรื่องสะเดาทวาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ